ฝาท้ายรถน่ะ
ยาไหม
ฝาท้ายรถแหมบ่เป็นหยัง
แดงมะหนาว
เขาเคาะจั่งใดเคาะบักโมมันแดงบ่แดงฟังเสียงจั่งใด่
นี
ป๊องป๊องจั่งซี้บ่
จังที่เหรอครับ
อื้อ
มาเบี้ยเบี้ยเบี้ย มากี่โมงน่ะเออ
เปียกบางรึเปียกหนา แดงบ่แดง
อยากหนาอยู่หน่อยน่ะ
อืม
ก็ต้องแดงแล้วเนาะ
อืม ดูตัวอย่างการผ่าแตงโมจากผู้ช่วยครูนะฮะ
แม่น
ลั่นเปาะเลยติ
อืม
แตงโมครับพี่น้อง
แดงว่าเอา ห่วยแดงอ่องตั้งเพราะเป็นหัวใจผู้พา
ว้า
ว่าได้ไหม
ยแจ๋ว
แก้ววะ
แจ๋ว
โอ้เออ เป็นแต่เสียบแค่บาทนี้ ลองมึงก่อนเด้อมาไหม ไปไกล
เอากอดพี่เอากอดพี่
แตงโมอิหยังนี่
จากเด้อพันฝรั่ง
พันธุ์ฝรั่งแตงโมฝรั่ง
พันฝรั่งไงเต่งหมูฝรั่งครับ
อืม
เดี๋ยวสาธิตการกินให้เบิ้ง เพิ่นสิบ่ว่าสิเพิ่นกินคำใหญ่ไหม
ไว้ อ้ายหวานบ่หวานบ่
หวาน แซ่บหลาย อืม
โอ
อืม้
คือกินทิ่มแท้
อืม มันหลาย มันหลายหมู
ปานกินแต่ไส้
อืม แซ่บอยู่กินมาเจ้า
พาสู่กินได้ไหมล่ะเนาะโอ้ พากินแต่เจ้าของบัดเนี่ย
เสียบหลายเสียบหลายพี่น้องเสียบหลายเด้อ
มามามาเอาพูดละเปียง ดังแท้เด้อ แย่อยู่ เอาวะเนี่ย
เอาแล้ว มาซิมมึงดูมันหวานอีหลีติอยู่เนี่ย
หวานแล้วเนาะ
หวานส่ำเมียข้อยบ่
นี่ก็บ่ฮู้จักน้ำเด้อ มาแม่ พายแล้วก็ว่าไม้กินนี่นี่ก็ได้ ขัดพ้าเขา ขัดพ้าเขาได้เมียไม่ติ
สดสดพี่น้องสด โอ้คือแดงจังวายจังสิเป็นก็แผ่นบ่คือ
หมดแล้ว เป็นน้ำข้นพางมา
มามา
เขาว่าโสดก็ดี สีไผก็ได้
อืม
โอ้ยผมก็ บ่รู้กินจังไดหมากใหญ่เนาะเอากินจักที่กันเนาะ
แดงอ่องตอง
ท่านนี่
สดใส เพราะมันหัวใจคนพาแล้วเนาะ
มันชิ้นใหญ่ผมก็จับยากเนาะผมตัดนี่ตัดถูกป่ะเนี่ย
อืม
แบบนี้ผิดผิดนี่น่ะ
ผมกินบ่เป็นเนาะ
ผิดวิธีการกินนี่น่ะกินผิดวิธี
เราก็กินกินตรงไหนมันนะพี่น้อง
กินผิดวิธี
กินผิดวิธีครับแบบเนี้ยเบิ่งเลย
กินจั่งใดกินกินให้ถูกวิธีกินแบบใด
โอ้ยให้สาธิตหลายแค่หลายจุกไหม
<laughs>
โอ้ยตานี่จุกจุกแล้วเด้อนะ
อืม
อืม
บ่เป็นเนาะก็ต้องการเบิ่งไอ้อันไหนที่มันถูกต้องเนาะพี่น้อง
อืม
อันกินจุก
แม่นบ่พี่น้อง
อันกินจุกแล้วเขาก็ต้องคอยเข็ดกินทีละน้อยอย่าไปกินหลายนะ อืม อืม
อืม
กินเบิดเด้อ
โอ้ยอย่างที่
อืม
อืม ที่ได้ก็ไปบ้านที่ได้เป็นแนะนำหลวงพ่อหลวงพ่อฉันจังที่จังที่นะ
อืม
ป่าจังที่หลวงพ่อมึง จังที่มันพิษ ดูไม่ได้กินต่อเลย
อืม เสียบอยู่
เป็นใดรสชาติ
โอ้หวาน